สื่อเกาหลีตีข่าวแท้จริงลิซ่า YG ถูกตีกลับ เรื่องบอดี้การ์ดมาคุมเข้มที่สนามบินเกาหลีใต้ สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ เรามาอัปเดตเรื่องราวนี้กันหน่อย เมื่อวานนี้น้องลิซ่า blackpink ของเรานะคะ ก็อยู่ที่สนามบินอินชอนเกาหลีใต้ เพื่อบินมายังประเทศไทยนะคะถ่ายทำซีรีส์ดังในอเมริกัน The White Lotus Season 3 ตอนนี้น้องลิซ่าน่าจะวาร์ปอยู่ที่สมุยแล้วละค่ะ เรื่องนี้แฟนๆ พูดคุยกันบนโซเชียลมีเดียเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าตอนที่อยู่สนามบินอินชอนนะคะ ก็มีแฟนๆ ก็ไปรอรับรอเจอน้องลิซ่ากันเป็นจำนวนมาก บวกกับพี่ๆนักข่าวเกาหลีใต้ และบอดี้การ์ดนะคะ ก็เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก หุ่นใหญ่ร่างบึกประมาณ 6 คนนะคะ ก็พร้อมที่จะดูแลน้องลิซ่าได้ แฟนๆ ก็พูดต่อว่าในช่วงที่น้องลิซ่ายังมีสัญญากิจกรรมเดี่ยวกับ YG นะคะ ไม่ค่อยจะเห็นพี่บอดี้การ์ดมาควบคุมดูแลแบบนี้ เมื่อลิซ่ามีค่ายเดี่ยวเป็นของตนเองนะคะ พี่ๆบอดี้การ์ดมาประมาณ 6 คนได้ คือเยอะมากๆนะคะ เวลาจะไปไหนออกงานไหนก็ตาม พร้อมที่จะปกป้องดูแลน้องลิซ่า แฟนๆ ต่างก็ชี้ต่อว่า ซึ่งปกติเวลาที่น้องลิซ่ามีสัญญาเดี่ยวกับ YG คือน้อยมากๆที่ YG จะส่งบอดี้การ์ดมาดูแลน้องแบบนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามน้องลิซ่าก็ถือว่ามีสัญญากลุ่ม blackpink นะคะ ก็คือ blackpink ยังอยู่ในค่ายของ YG เช่นเดียวเดิมนะคะ ก็ไม่ได้เซ็นสัญญาเดี่ยวในแต่ละสมาชิกนั่นเองละค่ะ ส่วนผลงานกลุ่มก็ยังพักกันยาวๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สมาชิกก็คงมีงานเดี่ยวเปิดค่ายเป็นของตนเอง ก็กำลังทำทุกอย่างอย่างตั้งใจ ล่าสุดทางสื่อดังเกาหลีใต้ได้ชี้ว่า ประสบการณ์ที่สนามบินของลิซ่า blackpink ภายใต้ LLOUD ค่ายของตนเองทำให้ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นต่อกลับ YG อย่างไวนะคะ เกี่ยวกับการควบคุมดูแลมีบอดี้การ์ดมาปกป้องศิลปินในค่ายอะไรประมาณนี้ค่ะ สิ่งนี้ก็ทำให้ชาวเน็ตสงสัยในขณะที่ลิซ่าได้รับความรักษาความปลอดภัยที่รายล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดหลายคน ในขณะที่เธอจะทำงาน ซึ่งบอดี้การ์ดก็หูไวตาไวทำงานอย่างไว ในขณะที่น้องลิซ่ารับของขวัญจากแฟนๆ ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะปกป้องลิซ่าไม่ให้แฟนๆ เข้ามาใกล้ลิซ่าจนเกินไป ต่างก็มีชาวเน็ตนะคะชื่นชมสำหรับมาตรการที่จะคุ้มกันเธอในสนามบิน แล้วก็ยังตีกลับ YG Entertainment นะคะว่าไม่มีความรักษาความปลอดภัยพอสำหรับลิซ่าเมื่อเธออยู่กับบริษัทสำหรับกิจกรรมเดี่ยวนั่นเองละค่ะ สิ่งนี้ก็ทำให้แฟนๆ แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ